ใครจะไปเชื่อ แม้แต่เครือข่ายร้านขายยาที่มีอายุมากว่า 60 ปี พนักงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 45,000 คน ยังประกาศล้มละลายในสหรัฐอเมริกาครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว SCBX กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ใครจะไปเชื่อ แม้แต่เครือข่ายร้านขายยาที่มีอายุมากว่า 60 ปี พนักงานเนี่ยไม่ต่ำกว่า 45,000 คน ยังประกาศล้มละลายในสหรัฐอเมริกาครับ สำหรับหลายคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐอเมริกา หรือว่าอาจจะเป็นคนอเมริกัน หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในอเมริกา ก็คงจะคุ้นเคยกับเครือข่ายร้านขายยาที่มีชื่อว่า Rite Aid นะ RITE Rite แล้วก็ Aid ก็คือ AID นะครับคือ Rite Aid เนี่ยเป็นเครือข่ายร้านขายยาและอุปกรณ์การแพทย์ชื่อดังในสหรัฐอเมริกานะครับอยู่ทุกหนละแห่งเลยนะคือส่วนใหญ่เวลาคนไทยไปต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยเราจะมักคุ้นกับร้านที่ขายพวกอาหารเสริมใช่ไหมฮะ CVS หรืออะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่า Rite Aid เนี่ยนะครับ ตั้งมานานแล้ว เป็นธุรกิจร้านขายยาและขายเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ตั้งแต่ปี 1962 61 ปีแล้วนะฮะ แล้วก็มีเครือข่ายของการกระจายเข้าไปนี่นะครับสาขามากกว่า 2,000 แห่งใน 17 รัฐทั่วประเทศสหรัฐอเมริกานะครับมีพนักงานเยอะไหม 45,000 คนก็ไม่ใช่น้อยนะครับแต่ตัดสินใจนะประกาศล้มละลาย แล้วก็ร้องขอต่อศาลพิทักษ์ทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทขายยาขอโทษนะร้านขายยา Rite Aid ทั้งหมดตามมาตรา 11 หมายความว่า พอเขาล้มละลายเสร็จและศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์สินเนี่ยไอ้เจ้าร้านขายกิจการของเขายังสามารถดำเนินธุรกิจได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าต่อไปนี้ก็ต้องยื่นกระบวนการในการฟื้นฟูกิจการตัดชำระหนี้จ่ายหนี้อะไรก็ว่ากันไปและก็อยู่ในสถานะล้มละลายนะครับปลดพนักงานก็จะเกิดขึ้นลดต้นทุนในช่วงกระบวนการต่างๆนี้สามารถทำได้นะครับทีนี้การประกาศตัดสินใจล้มละลายและพิทักษ์ทรัพย์สินเนี่ยกับเครือข่ายร้านขายยาที่แบบว่าใหญ่อันดับต้นๆของอเมริกาเนี่ยนะครับก่อนหน้าที่จะประกาศล้มละลายเนี่ยเขาปิดสาขาไปแล้ว200 สาขา คือมันเห็นสัญญาณแล้วแหละมันเห็นความไม่สู้ดีแล้วแหละและมันเห็นอาการที่ออกมาเป๋ๆแล้วนะฮะผมเชื่อว่าคนที่อยู่ในอเมริกาคงจะเห็นการปิดร้านขายยา Rite Aid ไปเยอะนะครับจนกระทั่งในที่สุดก็ต้องมาดูครับว่าแล้วไอ้กิจการที่ปกติบอกว่าล้มละลายแล้วต้องขอศาลพิทักษ์ทรัพย์สินคุณจะใช้คำไหนก็แล้วแต่แต่มันบอกเลยครับว่าสถานะของบริษัทคุณไปไม่รอดเนี่ยนะฮะ แม้แต่ร้านขายยาของเขาก็เกิดจากอะไร หนี้สะสมสูงต่อเนื่อง ขนาดร้านขายยายังมีหนี้เลยนะเป็นธุรกิจเครือข่ายร้านขายยายังมีหนี้สูงเลยนะ ปัจจัยตัวที่2ก็คือว่าแน่นอน รายได้ไม่เข้าถ้ารายได้เข้าหนี้ถึงจะเยอะ ทรัพย์สินหนี้สินอะไรต่างๆหัก balance net สุทธิเนี่ยก็ยังพอทำให้บริษัทนั้นมีอนาคตต่อแต่รายได้เองก็ไม่เข้า ปัจจัยข้อที่ 3 ก็คือเกิดการแข่งขันของเครือข่ายร้านขายยาที่เป็นแบบออฟไลน์คือมีหน้าร้านกับสาขา ต้องไปแข่งกับการขายยาแบบออนไลน์ ซึ่งถือว่าก็เป็นปรากฏการณ์ในการ disrupt ธุรกิจหลายประเภทในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นจากเรื่องของเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตนะครับนั้นการขายปลีกเวชภัณฑ์หรือยาแบบรูปแบบดั้งเดิมกับแบบออนไลน์มันมีความรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆ แน่นอนครับมันคงจะเกี่ยวข้องกับต้นทุนด้วยนะฮะต่อมาครับอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ Rite Aid มีปัญหาก็คืออะไรฮะค่าใช้จ่ายในคดีความ อันนี้ดูจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันและเป็นต้นทุนที่สูงด้วยเพราะว่าเขาต้องจ่ายค่าคดีความฟ้องร้องกันนะครับ เนื่องจากว่าเครือข่ายร้านขายยา Rite Aid เนี่ยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับกลุ่มยาที่มีชื่อว่ากลุ่มโอปิดอยนะครับโอปิออยนะครับเป็นกลุ่มยาโอปิออยซึ่งเป็นกลุ่มยาที่เกี่ยวข้องกับการระงับอาการปวดระดับกลางไปถึงรุนแรงนะครับ ถามว่าในปัจจุบันนี้นะครับ Rite Aid เนี่ยมีผลการดำเนินงานขาดทุนในปีนี้นะฮะแม้ว่าจะยังไม่ครบปีก็ดีเนี่ยแต่ในปีนี้ขาดทุนไปแล้ว 27,750 ล้านบาท และจะสูงกว่านี้อีก เพราะว่าต้องจ่ายค่าขึ้นโรงขึ้นศาลฟ้องร้องในคดีเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มยาโอปิออยด์ซึ่งเป็นยาระงับความเจ็บปวดตั้งแต่ปานกลางไปถึงรุนแรงนะครับ ส่วนในปี 2022 เนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการออกเวชภัณฑ์ตามใบสั่งแพทย์ถึง 200 ล้านรายการก็จริงแต่ว่าไม่ได้ทำรายได้ให้กับบริษัทกลับเข้ามาเท่าไหร่ก็เป็นเรื่องที่แปลกเหมือนกันฮะท่านผู้ชมคงทราบดีใช่ไหมครับการซื้อยาในต่างประเทศโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยจะซื้อได้ก็ต่อเมื่อมีอะไรฮะใบสั่งยาจากแพทย์เท่านั้นซึ่งไม่เหมือนกับประเทศไทยนะครับประเทศไทยตอนนี้ดีที่สุดคือมีเภสัชกรประจำร้านขายยาแต่ว่าเรื่องการใบสั่งยายังไม่มีกฎหมายที่ใช้ในประเทศไทยนะครับทีนี้ต่อมาเนี่ยนะฮะ ค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องคดีนี้เรื่องใหญ่นะครับถามว่าทำไมเครือข่ายร้านขายยา Rite Aid ถึงถูกฟ้องร้องคดีนี้ก็เป็นเพราะงี้ครับคือมันมีการฟ้องร้องระหว่างรัฐบาลกลางของสหรัฐอเมริกากับเครือข่ายธุรกิจร้านขายยา Rite Aid เนี่ยในกลุ่มยากลุ่มนี้เนี่ยก็เนื่องจากว่ากระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับประกาศคำเตือนอันตรายสูงสุดกับการใช้ยาในกลุ่มโอปิออยด์ แต่ในขณะที่ร้านขายยา Rite Aid เนี่ยนะครับเพิกเฉยคำเตือนนี้ของกระทรวงสาธารณสุขของสหรัฐอเมริกา นะฮะและไม่มีหลักฐานชัดเลยว่าร้านขายยา Rite Aid เนี่ยนะครับกลับไปออกใบสั่งยากลุ่มโอปิออยด์อย่างผิดกฎหมายอ้าวละครับทีนี้ก็กลายเป็นการฟ้องร้องระหว่างรัฐกับเอกชนนะสิครับถูกไหมฮะนี่แหละครับก็เลยทำให้ ร้านขายยา Rite Aid ที่มีเครือข่ายถึง 2,000 กว่าแห่งใน 17 รัฐของอเมริกาและตั้งมากว่า 60 กว่าปีนี่นะครับ ต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายในการฟ้องร้องคดีทั้งหมด 1,600 คดีนะระหว่างรัฐบาลกลางกับบริษัทนี่ 1,600 คดีและยังมีคดีที่ฟ้องร้องระหว่างรัฐบาลในรัฐแต่ละรัฐหรือเรียกว่ารัฐบาลท้องถิ่นกับบริษัทนี้และยังมีคดีระหว่างโรงพยาบาลฟ้องร้องกับเครือข่ายร้านขายยา Rite Aid ด้วยและยังมีคดีระหว่างสถานพยาบาลทั่วไปอาจจะเป็นคลินิกนี่นะฮะฟ้องกับร้านขายยา Rite Aid อีกต่างหากและสุดท้ายคือมีประชาชนคนอเมริกันฟ้องร้านขายยา Rite Aid อีกด้วยโอ้โห นี่แหละครับจึงเป็นที่มาของการล้มละลายนี่นะครับตอนนี้ภาระหนี้สินของร้านขายยา Rite Aid ในอเมริกานี่นะครับมีหนี้สินในภาพรวมเนี่ยมากกว่า 318,200 ล้านบาท นี่นะฮะมูลค่าหนี้สินในภาพรวมเนี่ยติดหนี้ค้างชำระอีกตั้ง 148,000 ล้านบาทเขาต้องบอกครับ ขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนะครับค้าความกับค้าขายนี่คนละเรื่องกันเลยนะฮะถ้าค้าความกันนี่ละข้อเงินที่ทำมาหากินมาตลอดสั่งสมมาตลอดอาจทำให้ธุรกิจคุณกลายเป็นล้มละลายเหมือนอย่างกรณีนี้อาจทำให้บุคคลทั่วๆไปอย่างนี้ที่ไม่คิดจะขึ้นโรงขึ้นศาลกลายเป็นบุคคลล้มละลายก็เกิดขึ้นได้เพราะค่าใช้จ่ายในการ ขึ้นโรงขึ้นศาลมันเยอะมากขนาดนี้เลยนะฮะนี่แหละครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดที่วันนี้เอามาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของ เรื่องราวเศรษฐกิจอะไรต่างๆที่มันน่ากลัวเหมือนกันสำหรับช่วงนี้กันนะครับ